สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรัญญาจากช่อง Happiness Angel อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่รันจะมาแชร์นะคะ เรื่องราวสำหรับ การใช้กฏแรงดึงดูดของรันนะคะ ค่ะวันนี้รันจะมาแชร์เรื่องการเราใช้พลังในตัวเรานะคะ สั่งจิตของเรานะคะ ให้หายป่วยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งนะคะ ที่รันเรียนรู้มาจากการเรียนกฏแรงดึงดูดเหมือนกันว่าเราทุกอย่างคือพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเราก็คือพลังงานเหมือนกัน พลังงานที่ เราส่งสัญญาณแบบไหนออกไปรู้สึกยังไงนะคะ สิ่งนั้นจะเพิ่มพูนเข้ามาในชีวิต ทีนี้ละค่ะรันก็เอาสิ่งนั้นละค่ะ มาใช้กับตัวเองเมื่อก่อนนะคะรันเป็นโรคโรคหนึ่งเขาเรียกว่าโรคกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนนี่ รันคิดว่าหลายๆคนเป็นนะคะ โรคนี้มันเป็นแล้วมันหายากมากนะรันเป็นมา 6 ปีนะคะ ก่อนหน้านั้นคือ 6 ปีนี่คือรักษามาตลอดนะคะ คือหาหมอ ตามนัดคือหาหมอตลอด หมอนัดตลอดจนไม่รู้จะให้ยาอะไรกินแล้ว เพราะว่าให้กินยาทุกอย่างแพงก็แล้วถูกก็แล้วทุกอย่างไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะ ไม่เคยดีขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าคือตอนที่เป็นโรคนั้นนะเรายังไม่รู้เรื่องกฏแรงดึงดูด แล้วหลังจากนั้นนะคะส่องกล้อง3รอบ4รอบก็ไม่มีอะไรนะคะ ในลำไส้ในกระเพาะก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ว่าทำไมท้องเรามันแสบตลอดเวลาค่ะ ตลอดเวลาแสบจนทะลุไปข้างหลังเลยนะคะ แสบมากจนทะลุไปข้างหลังแล้วแบบว่าเวลานอนนะคะ แบบทรมานมาก เราต้องเอา เจล ที่เขาแปะหัวคนไข้ที่เป็นเจลสีฟ้าๆเอามาแปะนะคะ ที่ท้องอ่ะ แล้วก็รองที่หลังกว่าถึงจะนอนได้เป็นแบบหนักมากนะคะ แล้วแต่ก็ตรวจก็ไม่เจออะไรค่ะ ทีนี้เรามาเพิ่มมาเรียนรู้กฏแรงดึงดูด และตอนนั้นเริ่มเรียนใหม่ๆนะคะ รันก็อ่านหนังสือ The Secret ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่า ถ้าเราไปโฟกัสมัน อาการที่เราเป็นเนี่ย ถ้าเราไปโฟกัสนะคะ โฟกัสแล้วเราก็รู้สึก ทุกวันรันก็โฟกัสที่อาการว่ามันรู้สึกแสบ เราก็ คือโฟกัสอ่ะเขาบอกแล้วว่าในเรื่องของกฏแรงดูดคือถ้าคุณโฟกัสหรือว่าไปจดจ่อมัน มันจะยิ่งใหญ่ขึ้น มันจะเพิ่มพูนขึ้น มันก็จะไม่หายไปจากชีวิตคุณ <laughs> เห็นไหม ทีนี้รันก็เลย เขาบอกว่าถ้าเราอยากให้มันหายไปจากชีวิตเราเนี่ย เราอยากไปโฟกัสมันแล้วก็ให้รู้สึก พูดไปล่วงหน้าว่าฉันหายแล้ว ให้โฟกัสที่ ความรู้สึกว่าถ้าเราหายแล้วความรู้สึกเราจะเป็นไง เราจะรู้สึกดีแค่ไหนนะ ถ้าเราหายโรคนี้แล้ว รันก็ทำค่ะ เริ่มทำตาม พอเพื่อนถาม คือปกติแล้วไปเจอเพื่อนทุกวันเขาก็ถามเป็นยังไงบ้าง ท้องหายหรือยังไปหาหมอเป็นไง รันก็จะบอกว่าไม่หายแล้วพี่แสบทุกวันแสบอย่างนี้แหละทรมานมากเลย เราก็โฟกัสที่อาการของเราใช่ไหม มันก็ไม่ไปไหนสักทีค่ะ แล้วทีนี้หลังจากที่อ่านหนังสือเสร็จเราก็ทำตามค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ คืออะไรที่เขาบอกว่าดีเอาหมดอะ ยาสมุนไพรแล้วกินมาหมดแล้วค่ะ ไม่หาย เพราะเราไม่รู้ไงว่า อ๋อ ที่เราไม่หายเพราะเราไปโฟกัสเรื่องมัน มันก็จะเพิ่มพูนเข้ามา มันก็จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ทีนี้มันก็เริ่มค่ะ เริ่มลงมือทำเลยก็คือ บอกตัวเองทุกวันฉันหายแล้ว ฉันแข็งแรงแล้ว เราเพิ่งมาเรียนรู้ใหม่ๆ เราก็รู้อะไรไม่มาก เขาบอกยังไงเราก็ทำไปค่ะ รันพอไป หาเพื่อน เพื่อนถามเราก็บอก อ๋อ หายแล้วว่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ทรงไม่แสบอะไรทั้งสิ้นเลย หายแล้ว เฮ้ย ก็บอก เออ ดีเนาะ หายแล้วเหรอ ไม่รู้สึก เออ หายแล้ว เราก็หลอกตัว คือเหมือนเขาบอกว่าให้หลอก ให้พูดหลอกสมองเรา หลอกจิตใต้สำนึกเราว่า ฉันหายแล้ว ฉันหายแล้ว บอกตัวเราเหมือนหลอก เหมือนเขาเรียกว่าหลอกให้เชื่อ ว่าหายแล้ว หายแล้ว หายแล้ว เราพูดเข้าไปทุกวันหายแล้ว แล้วก็เหมือนกับเราหลับตาให้รู้สึกว่า อาการของเราเนี่ยค่ะ มันไม่มีแล้ว ทั้งๆที่มันมีอยู่ เห็นไหมคะว่าเราต้องรู้สึกล่วงหน้า เราต้อง action ว่ามันหายไปแล้ว เราก็ทำตามค่ะ ทำอยู่อย่างนั้นนะคะ เป็นเดือน2เดือนนะคะ เราก็เชื่อไง เพราะว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วอะ มันก็ทำไปค่ะ ผลสุดท้ายรู้ไหมคะ หลังจากที่เราพูดแบบนั้นบ่อยๆ สมองมันเริ่มเชื่อค่ะ มันเริ่มเชื่อว่า เฮ้ย มันหายแล้วจริงๆว่ะ เราไม่ไปโฟกัสที่อาการแสบร้อน เราไม่ไปโฟกัสที่ว่าเรารู้สึกยังไงแล้ว เราโฟกัสว่า ฉันหายแล้ว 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 และคุณรู้ไหมว่าปาฏิหาริย์เกิดค่ะ ท้องที่เราเคยเป็นที่แบบแสบร้อนอะไรเงี้ยค่ะ ค่อยๆหายไปค่ะ อาการแสบร้อนลดลงค่ะ โอ้โห ทั้งที่แบบ เราไม่กินยาเลยนะ เมื่อก่อนกินยาอะไรก็ไม่หาย แต่เราใช้จิตค่ะ พลังงานในตัวเราเนี่ยค่ะ รักษาตัวเอง หลังจากนั้นนะคะ รันหายขาดเลยค่ะ ความรู้สึกเจ็บแสบมันค่อยๆหายไปจน ปลิดทิ้งเลยค่ะ ตอนนี้หายไปเลย <laughs> อาการป่วยไม่มีแล้วค่ะ อาการที่หมอบอกว่ามันถามหมอทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่บอกว่า ข้างในท้องไม่มีอะไร ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ทำไมถึงมันแสบ หมอก็บอกว่า อ๋อ มันเป็นที่แบบว่าแต่ละคนอ่ะ มันหลั่งสารหลั่งกรดออกมาในท้องไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน เราอาจจะเป็นคนที่หลั่งสารออกมาเยอะผิดปกติ <laughs> มันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแสบนะคะ หมอพูดได้แค่นี้ เราก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเอง รักษาตัวเองด้วยพลังจิตของตัวเอง ด้วยพลังของตัวเองค่ะ เราก็พูดทุกวันขอบคุณนะร่างกาย เราก็เรียนรู้มาจากหนังสือตอนนั้นก็แบบไม่รู้อะไรมาก ขอบคุณร่างกายของเรา ขอบคุณ กระเพาะอาหารที่ทำงาน ปกติที่กลับมาทำงานปกติขอบคุณร่างกายของเราที่ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วอะ เราทำแบบนี้ค่ะ เดือนหรือ2เดือนหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เห็นไหมคะเพราะเห็นไหมเพราะนี่แหละพลังงานจากตัวเรานี่แหละ พลังงานมันมีพลังงานจริงๆอะคำพูดของคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะที่เป็นตอนนี้เป็นโรคอะไรอยู่ก็ช่างที่ว่า แบบว่าไมเกรนคือที่มันเป็นทุกวันที่เรารู้สึกอาการมันเกิดทุกวันที่เราก็รู้สึกมันทุกวันว่าฉันทรมานมากเลยอ่ะฉันไม่อยากเป็นแบบนี้นะคะรันแนะนำให้ทำแบบที่รันทำแล้วที่รันพูดคือประสบการณ์จากตัวเองแล้วตัวเองหายมาจากโรคที่แบบที่หมอบอกว่ามันไม่หายอ่ะ รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายรักษามา6 ปีนะคะไม่หายเลยพอรันมาใช้พลังจากตัวหายเลยค่ะแล้วรันก็ไปบอกต่อนะคะเพื่อนนางฟ้าในกลุ่มรันนี่แหละที่เข้ามาติดตามรันใหม่ๆแกก็เป็นโรคหัวใจ หรือโรคอะไรที่เกี่ยวกับหัวใจแล้วแกต้องเข้าโรงพยาบาลตลอดแล้วไปนอนโรงพยาบาลทิ้งเป็นเดือนๆนะคะ รันบอกพี่ทำแบบนี้นะพี่อย่าไปโฟกัสอาการของพี่นะพี่อย่าพูดอาการของพี่นะพูดเท่ากับเราโฟกัสเราไปพูดเท่ากับเราจดจ่อมันน่ะ เขาก็ทำตามค่ะรู้ไหมคะว่าหลังจากนั้นอ่ะ เขาทำตามอยู่เป็นเดือนน่ะแล้วเขาบอกว่าพี่ทำตามแบบครูรันตอนนี้พี่ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วหมอยังงงเลยพี่ไปทำอะไรมาปกติพี่ต้องเข้าหาหมอนะนอนเป็นเดือนๆแล้วก็หมอบอกไม่หายด้วยเกี่ยวกับหัวใจนี่แหละแกต้องไปเข้านอนโรงพยาบาลใช้เครื่องช่วยหายใจใช้อะไรไม่รู้ ตอนนี้หลังจากที่แกทำหายไปทิ้งไปเลยค่ะไม่เข้าโรงพยาบาลอีกเลยกลับมาเป็นคนแข็งแรงแกก็เอาไปบอกต่อคนแถวบ้านนะคะโอ้โหเขาหายกันแบบคือมันต้องมีความเชื่อด้วยค่ะถ้าเราทำด้วยปราศจากความเชื่อเนี่ยมันก็ไม่เกิดผลนะคะเพราะฉะนั้นเราทำแล้วเราต้องเชื่อด้วยว่ามันหายนะคะมันต้องหายแล้ว นี่แหละค่ะประสบการณ์จากตัวเองประสบการณ์จากที่เราพูดล่วงหน้าเราไม่จดจ่อที่อาการเราไม่ไปพูดมันทุกวันนะคะ รันจะมีเพื่อนคนหนึ่ง เขาจะมาเล่าว่าเขาเป็นทุกวันเจอคือคุยกันทีไรเขาจะพูดอาการของเขาก่อน อาการของเขาคือเขาชอบเป็นเขาบอกเขาชอบ เดี๋ยวก็ใจสั่นเดี๋ยวก็เหมือนจะเป็นลมเดี๋ยวก็เท้าเย็นมือเย็นเดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ เส้นประสาทเหมือนกับว่ามันโอ้โหอะไรไม่รู้ทุกครั้งที่คุยกันเขาจะพูดถึงอาการป่วยของเขาแบบนี้ค่ะท่านบอกว่าแกอย่าไปพูดถึงอาการเลิกพูดดิคุยกับฉันคุยเรื่องอื่น <laughs> อย่าไปพูดถึงอาการที่เป็นเลิกพูดสิมันจะได้หายไปสักทีเขาก็เลิกไม่ได้คือเขารู้สึกเขาก็อยากจะมาบอกเพื่อนเขาอยากจะมาแบ่งปันฉันเป็นนี่นะฉันเป็นนั่นนะ แต่ในเรื่องของกฏแรงดูดหรือว่าพลังงานเนี่ยค่ะถ้าคุณไปจดจ่อมันเมื่อไหร่มันจะไม่หายไปจากชีวิตคุณค่ะมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นมันจะเพิ่มพูนขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเอา กฎนี้ค่ะ สิ่งนี้เอาสิ่งที่เราแนะนำไปทำนะคะ ถ้าใครเป็นโรคโน้นโรคนี้เรื่องปวดหัวเหมือนกันค่ะ คนที่ชอบปวดหัวหรือเป็นไมเกรนนะคะ หลายๆคนชอบพูดปากนะคะ ระวัง ชอบพูดว่าโอ้เนี่ยชอบปวดหัว ตอนเย็นก็ปวดทุกวันเลย มันชอบปวด ชอบใช่ไหม ส่วนคุณพูดคำไหนออกไปคุณจับตัวเองได้ทันไหม คุณบอกว่าชอบปวดหัว ชอบใช่ไหม ชอบแล้วมันจะหายไปจากชีวิตคุณไหมคะ ทีหลังไม่ต้องพูดว่าชอบนะคะ มันไม่เป็นแล้ว มันหายไปแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่หายพูดไปล่วงหน้าค่ะ พูดขอบคุณร่างกาย มันเป็นที่จุดไหนขอบคุณตรงนั้น ขอบคุณให้มันทั่ว ร่างกายไปเลยค่ะ ว่าฉันหายดีแล้ว ขอบคุณที่มันแข็งแรงดีแล้ว ขอบคุณที่ทุกอย่างทำงานปกติดีแล้วนะคะ แล้วคุณจะเจอปาฏิหาริย์นะ เหมือนที่รันเจอมาแล้ว และชีวิต ไม่แสบร้อนไม่ปวดไม่ อะไรอีกเลย มันรู้สึกดีแค่ไหน มันรู้สึกดีมาก มันรู้สึกมีความสุขอะ ถ้าเราเป็นโรคใช่ไหม แล้วเราไปโฟกัสที่โรคของเราอาการที่เป็นเนี่ย แล้ว ความรู้สึกมันเป็นไง ความรู้สึกของคนป่วยอะ มันก็จะทรมาน มันก็จะทุกข์จะเครียด ความสุขไม่มีเลยชีวิตอะ เพราะอะไร เพราะอาการนี้มันจะเกิดอยู่ตลอดเวลาแล้ว ยิ่งเราไปโฟกัส มันยิ่งจะเกิด มันยิ่งจะรู้สึก เลิกนะคะ ต่อไปนี้ใช้พลังจิตของตัวเอง ใช้พลังพระเจ้าในตัวคุณรักษาตัวคุณเอง รันพูดได้ 100% เพราะรันทำมาแล้วค่ะ รันทำมาแล้วและรันบอกให้คนอื่นทำตาม เขาก็หายมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นวันนี้นะ ถ้าคุณมาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไร คุณลองทำตามแบบที่รันบอก คุณไม่มีอะไรจะเสียนี่ค่ะ คุณไม่มีอะไรจะเสีย ลองเถอะค่ะ พูดไปล่วงหน้า เดี๋ยวความจริงมันจะเกิดทีหลัง ให้รู้สึกไปล่วงหน้าว่าหายแล้ว แล้วความจริงจะตามมาค่ะ แบบที่รันได้และสิ่งที่แบบผลลัพธ์จริงๆที่รันได้รับและรันอยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปทำกันดู ถ้าคุณทำแล้วรู้สึกแบบไหน กลับมาที่คลิปวิดีโอนี้ค่ะ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพื่อจะให้คนที่เข้ามาอ่านทีหลัง หรือว่าจะเอา ที่รันแนะนำเนี่ยไปทำตาม เขาจะได้ มี กำลังใจที่จะทำนะคะกลับมาและคอมเมนต์ที่วิดีโอนะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้รันก็มีสาระดีๆนะคะ มาแบ่งปันกันแค่นี้ พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรเรามาคอยติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ได้นะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ